สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพบกับผมก๊อฟห้าสิบวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้นะฮะจะพาท่านผู้ชมนะผมมาเดินชมรถกระบะนะครับผมก็จะเป็นรถกระบะสี่ประตูแล้วก็แคบยกสูงนะผมก็จะมี ส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะผมในตรงนี้นะเนี่ยก็ได้แก่ Triton revo นะฮะไททันตัวเก่านะผม dmax vcross นะฮะคือช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจะบอกว่ารถกระบะนี่ขายดีมากๆนะคือลูกค้าหารถกระบะช่วงนี้เยอะนะผมคืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย revo นี่ก็ปล่อยไปเยอะ Ford Ranger นี่คือปล่อยหมดเต็นท์เลยนะผมตอนนี้ Ford Ranger ผมไม่เหลือเลยนะแต่ว่าเร็วๆนี้นะฮะจะมี Ranger Double Cab ตัว Wildtrak เข้ามานะผมเดี๋ยวติดตามรับชมกันท่านใดที่หาอยู่นะผม หรือว่าจะเป็น เอ็น พี สามร้อย Navara นะผมก็มีคนลูกค้าโทรมาถามค่อนข้างเยอะนะผมอ่ะเดี๋ยววันนี้จะพาชมนะผมและตอนนี้นะผม ทางเราเนี่ยให้สินวัฒน์มีโปรโมชั่นดีๆนะผมออกรถวันนี้จนถึงสามสิบกันยายนนี้นะผมขับฟรีเก้าสิบวันนะผมเป็นโปรโมชั่นดีๆไม่อยากให้ท่านผู้ชมจะพลาดนะฮะไม่อยากให้พลาดนะผมเพราะโปรโมชั่นดีมากคือออกวันนี้เนี่ยผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะผมก็คือมีเวลาขับใช้งานเนี่ยหรือว่าเก็บเงินนะครับเอาไปแต่งสามเดือนเออ ดีมากนะผมอย่าพลาดเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลานะผมเรามาชมกันเลยดีกว่านะผมเริ่มจากคันแรกคันนี้นะครับผมคันนี้ เป็น Mitsubishi Triton Double Cab สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะผมรุ่น Plus เนาะยกสูงเนาะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะผมหรือว่าเกียร์ออโต้นั่นเองนะฮะคันนี้ปีโมเดลของเขาคือปีสองพันสิบเก้านะผมเดี๋ยวหยิบป้ายราคาให้ดูนะฮะเลขไมล์น้อยด้วยคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆสภาพคือรถป้ายแดงเลยนะผมเออท่านใดที่หา Mitsubishi Triton อยู่นะอย่าพลาดคันนี้สวยนะผมนี่ ปีผลิตสองพันสิบเก้าเลขไมล์ แปดพันหกร้อย โลเลขไมล์โคตรน้อยเลยนะผม แปดพันหกร้อย โลไม่ถึง หนึ่งหมื่น โลนะผมแล้วก็จดทะเบียนในเดือนมีนาปีหกสามนะผมก็คือปีสิบเก้าจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบนั่นเองนะผมราคาของเจ้าคันนี้นะผมอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น บาทนะฮะ หกแสนแปดหมื่น บาทนะผมราคาดีมากนะผมท่านใดที่หา Mitsubishi Triton Double Cab เกียร์อัตโนมัตินะแนะนำเลยนะผมเพราะว่าสีคันนี้เนี่ยเดิมทั้งคันเดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายชมนะสีเดิมทั้งคันและออปชั่นเนี่ยได้มาแบบเพียงพอต่อการใช้งานนะผมเออไม่มีเกินไม่มีขาดนะผมอ่าอยู่เพียงพอต่อการใช้งานนะฮะไฟหน้าสวยๆเพราะเป็นหน้าใหม่เนาะเป็นหน้าใหม่ว่าดูดุดันขึ้นนะผมแล้วเป็นสีขาวที่เป็นสีเดิมโรงงานด้วยยังไม่ได้เก็บสีนะผมล้อแม็กสวยๆนะผมสีด้านข้างสวยๆนะคันนี้สภาพเดิมมากบางมากนะครับ ท่านใดที่มองหาไททันนะแนะนำจริงๆเพราะว่าคันนี้ แปดพัน กิโลเท่านั้นเองนะผมอ่ะเดี๋ยวเดินรอบคันเลยนะผมตากล้องนะฮะสภาพสีสวยจริงๆคันนี้ใสใสมากนะผมใสจริงๆนะผมอ่ะเดินดูรอบคันได้เลยนะฮะนี่นะสติกเกอร์จากโรงงานนะผมคำว่าไททันพัทยังอยู่นะผมไฟท้ายสวยๆใสๆนะผมและกันชนด้านท้ายนะฮะไม่มีแบบเบี้ยวไม่มีเอียงไม่มีแตกนะผมนี่กันชนท้ายสวยงามมีกล้องมองหลังให้หนึ่งตัวนะผมเพิ่มความปลอดภัยนะฮะเวลาเราถอยจอดนะเพราะรถมันสูงนะสภาพดีมากๆอ่ะเดี๋ยวเดินวนไปอีกด้านหนึ่งนะผมแล้วก็เดินวนไปอีกด้านหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพาชมภายในกันนะผมอ่ะคันนี้ภายในก็สวยนะครับ ภายในสวยใสเลยคันนี้ เบาะผ้าสภาพดีมากๆนะครับผมสภาพสวยสภาพใหม่คือเจ้าของเดิมนี่แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะสภาพเบาะนี่ใหม่มากแล้วเป็นเกียร์อัตโนมัตินะผมมี manual mode ให้ใช้งานนะผมสำหรับรถกระบะนี่มี manual mode ถือว่าดีมากๆเลยนะแล้วก็ขับสบายๆในเมืองก็ได้ออกต่างจังหวัดก็ดีนะผมและออปชั่นที่ได้มานะ ครบนะครับครบทุกการใช้งาน multifunction มีให้นะผมแล้วพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะสไตล์เดียวกับปาเจโรสปอร์ตดูสวยมากเครื่องเล่น ดี วี ดี หน้าจอสัมผัสแล้วผมแอร์อัตโนมัตินะเออดูเท่ดีนะดูเท่ดีนะผมและการตกแต่งด้านหน้าก็ดูทันสมัยขึ้นด้วยนะผมอันนี้คือ Mitsubishi Triton Double Cab แปดพัน กิโลเท่านั้นนะฮะคันนี้ ย้ำกันอีกทีนะ แปดพัน กิโลเท่านั้นนะผมแล้วตอนนี้ออกรถคันนี้นะขับฟรีเก้าสิบวันด้วยนะผมปี สองพันสิบเก้า ราคา หกแสนแปดหมื่น บาทนะผมเลขไมล์ แปดพัน กิโลนะผมอ่านี่คือคันแรกของเรานะผมมาดูคันที่สองนะ คันนี้นะผม Toyota Revo Double Cab สองจุดสี่ E Prerunner เกียร์อัตโนมัตินะผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ สีน้ำเงินสวยนะสีน้ำเงินสวยคือเราไม่ค่อยได้เห็นบนท้องถนนส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นสีเงินสีขาวสีดำใช่ไหม สีเทาเออ นี่สีน้ำเงินหายากนะหายากมากๆนะผมท่านใดที่หากระบะแบบ เอาไว้แต่งซิ่งอ่ะเออมันก็เหมาะนะมันก็สวยดีนะผมเป็นสีน้ำเงินดูเรียบร้อยดีนะผมคันนี้ปี สองพันสิบห้า นะผมเดี๋ยวหยิบป้ายราคาให้ดูนะฮะ ปี สองพันสิบห้า สี่ประตูเกียร์อัตโนมัติเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรนะผมนี่ นี่นะผมปีผลิต ปีผลิตคือปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนเดือนสิงหาปี ห้าแปด ก็ปี สองพันสิบห้า เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะผมราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคันนี้นะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะผมสีน้ำเงินสวยมากนะผมไฟหน้าอาจจะขุ่นหมองนิดนึงนะผมเดี๋ยวทางห้าสินวัดเราขัดให้นะอาจจะมีคราบสกปรกนะครับผมเดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วงและคันนี้เก็บสีให้เรียบร้อยแล้วนะผมเพราะว่าตอนเข้ามามีริ้วรอยนะผมเราก็เก็บสีเพื่อความสวยงามเนาะกันชนด้านหน้าเก็บมาแล้วนะผมนี่ด้านข้างของตัวรถนะฮะสภาพสีเงาฉ่ำเรียบร้อยมากๆนะผมเพราะว่าขัดลงน้ำยาให้หมดแล้วเนาะนะไล่มาไล่มาแล้วผมมาดูด้านท้ายนะผมด้านท้ายนี่สติกเกอร์ Prerunner ไม่มีนะผมเดี๋ยวทางห้างสินว่าเราเบิกแปะให้นะเพราะว่ารถไปเก็บสีมานะผมนะฝากระโปรงด้านท้ายสติกเกอร์คำว่าโตโยต้านะผมอ่าคำว่า Hilux รุ่น E Hilux Revo ติดมาครบนะผมอันนี้คือครบนะฝาท้ายนี่เดิมๆนะผมอ่ะมีเพียงแค่ด้านข้างนะผมด้านข้างสติกเกอร์มันหายไปนะครับอ่ะไล่มาไล่มาไล่มานะ นี่นะสติกเกอร์ตรงนี้หายไปคำว่า Prerunner ไม่มีนะครับผมเพราะว่าเก็บสีมาเนาะบันไดข้างเดิมๆสวยๆไม่มีแตกไม่มีหักนะผมอ่ะทีนี้รูภายในเลยนะผม ภายในของเขาเป็นเบาะผ้านะผมเป็นเบาะผ้าที่มีลาย texture เป็นร่องๆนะอาจจะดูแลลำบากนิดนึงนะผมเพราะว่าคราบสกปรกฝังแน่นเนี่ยมันจะขัดไม่ออกขัดออกยากนะผมก็หาที่คลุมเบาะมาใช้เนาะมี option อะไรใช้บ้างก็เพียงพอต่อการใช้งานเหมือนเดิมนะผมมี multifunction เครื่องเล่น ดี วี ดี บลูทูธ นะฮะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะผมระบบแอร์เป็นแบบ manual นะผมแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะใช้งานง่ายๆขับในเมืองสบายๆไม่ต้องมาปวดขาแล้วนะผมอ่าคันนี้นะราคาก็ไม่ไม่สูงนะ ห้าแสนห้าหมื่น บาทสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินสวยนะผมสีน้ำเงินสวยเลยปี สองพันสิบห้า เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะผมอ่ะเรามาดูคันที่สามนะผมคันที่สามคันนี้คือ mitsubishi triton หน้าเก่านะผมเป็นแบบสี่ประตูนะฮะคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะผมเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อนะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผมปีของเขาคือปี สองพันสิบห้า เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะฮะ ดูนะ ปี สองพันสิบห้า นะครับนี่ปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนเดือนเมษาปี ห้าแปด นะผมเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลนะฮะราคา ห้าแสนหกหมื่น บาทนะผมคันนี้ ราคา ห้าแสนหกหมื่น บาท แล้วเป็นสีเขียวขี้ม้า สีเขียวนะที่คุณเห็นเนี่ยไม่ใช่สีเทานะ สีเขียวขี้ม้านะผมสีสวยสีสวยมากดูมีเสน่ห์มากๆเป็นไททันหน้าเก่าที่หลายๆท่านยังชอบอยู่เพราะว่าหน้าตามันดูสปอร์ตมันดูสวยนะผมไฟหน้าก็ดูเท่ดีนะผมนี่มีไฟตัดหมอกให้กระจังหน้าโครเมียมนะผมสีสันโดยรอบสวยงามมากๆเพราะว่าเราเก็บสีให้แล้วนะฮะถ้ามาเห็นตอนสภาพแรกเข้าหลายๆท่านก็อาจจะไม่ไม่อาจอาจจะไม่สนใจอาจจะมองว่าห้างสินวัฒน์ทำไมขายรถสภาพที่มันมีริ้วรอยนะผมเราก็ไปเก็บงานให้เรียบร้อยนะฮะสีสันเงาฉ่ำสม่ำเสมอกันไม่มีผิดเพี้ยนนะผมสภาพดีมากคำว่า คำว่าพัดด้านหลังไม่มีนะครับผมเพราะว่าเก็บสีมาเนาะแต่ว่าด้านท้ายฝากระโปรงนี่คำว่า ไมแว็ก Clean Diesel ยังอยู่นะผมมีกล้องมองหลังโลโก้มิตซูบิชินะผมยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเขียนว่าไททันนะผมบ่งบอกว่าเป็นรุ่นรถกระบะนะครับผมนี่ สวยมากนะบันไดท้ายสวยๆเดิมๆไม่มีชนกระแทกจนแตกหักนะครับผม อ่าสภาพดีมากๆอ่ะเราไปดูด้านในนะผมด้านในเป็นรุ่นท็อปสุดนะของรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะที่เรามีซ่อมแซมบำรุงมาแล้วบางส่วนนะครับผมอ่ะก็จะเป็นเบาะหนังปรับมือนะผมเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะฮะ มีหน้าจอ ดี วี ดี นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็แอร์เนี่ยเป็นระบบออโต้นะผมอัตโนมัติเนาะมี multifunction มีระบบล็อกความเร็วนะผม cruise control มีมาให้นะผมสำหรับรถกระบะคันนี้เนี่ยขับเดินทางไกลๆทางตรงยาวๆมี cruise control ช่วยผ่อนแรงนะผมทำให้เราไม่เมื่อยล้านั่นเองนะ แล้วก็การสตาร์ทรถเป็นปุ่มสตาร์ทนะผมคุณสามารถเหยียบเบรกกดปุ่มนะผมเหมือนรถ เอส ยู วี เหมือนรถเก๋งได้เลยนะผมสะดวกสบายมากๆแล้วก็เป็นสี่ประตูนั่งได้สบายๆหายห่วงเนาะทั้งเบาะแถวหน้าทั้งเบาะแถวหลังเป็นเบาะหนังสภาพดีมากๆนะผมอ่ะนี่คือ Mitsubishi Triton หน้าเก่านะผมหน้าเก่านะปี สองพันสิบห้า นะราคา ห้าแสนหกหมื่น บาทเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลนะผมอ่ะเรามาดูคันถัดมานะผมคันที่สี่นะฮะ คันที่สี่คันนี้ Toyota Revo Smart Cab นะผมคันนี้เป็น Smart Cab เกียร์อัตโนมัตินะผมเราจะมีอยู่ สามคันเป็นแฝดสามนะผมมีคันนี้หนึ่งคันคันนี้หนึ่งคันแล้วก็คันตรงนู้นอีกหนึ่งคันนะผม เป็นแฝดสามสภาพเหมือนกันปีเดียวกันเลขไมล์ใกล้กันมากนะผมนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะผมว่าเป็นอย่างไรนะผมสำหรับ Revo Smart Cab เกียร์อัตโนมัตินะฮะเป็นรถหายากนะผมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะปกติแล้วลูกค้าทั่วไปนะผมเวลาซื้อ Revo ที่เป็นแคปเปิดได้แบบนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะผมแต่เจ้าสามคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะผมท่านใดที่หาแคปเกียร์อัตโนมัติอยู่นะผมแนะนำเลยนะนี่นะครับ Toyota Revo Smart Cab ยกสูงนะครับเกียร์ออโต้นะปี สองพันสิบหก หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลนะผมเลขไมล์ที่ใช้งานไปเนาะจดทะเบียนในในเดือนสิงหาปีห้าเก้านะผมราคา สี่แสนแปดหมื่น บาท สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับผม Revo Smart Cab สองจุดสี่ อี นะฮะ Prerunner นะเป็นเกียร์ออโต้นะอ่ะเรามาดูรอบคันนะผมไล่ไปเลยนะฮะรอบคันเลยด้านหน้าก็เป็นออปชั่นพื้นฐานของ Toyota Revo นะผมเพราะเป็นรุ่น E ไม่ใช่รุ่น G เนาะ โดยรวมเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบ พื้นฐานของเขานะผมได้ล้อแม็กนะฮะได้เป็นล้อแม็กนะผมมีบันไดด้านข้างเพราะเป็นรุ่นยกสูงเนาะกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้ามีการตกแต่งเป็นโครเมียมนะผมอ่ะแล้วก็ด้านท้ายนี่ติดคาริบอยแบบทึบแสงมานะครับเป็นคาริบอยแบบทึบแสงไม่มีกระจกนะไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือฝาที่ปิดด้านหลังนะผมอ่าเป็นแบบทึบแสงเนาะมีคำว่า Prerunner นะผมสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่นะฮะด้านท้ายไม่มีชนนะครับผมสภาพโครงสร้างคือสวยทุกคันนะผมไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อตัวถังนะผมสภาพดีสภาพเดิมมากๆคือพร้อมใช้งานเลยนะฮะนี่คือด้านท้ายนะผมกันชนด้านท้ายที่เป็นโครเมียมเป็นสแตนเลสไม่มีบุบไม่มียับนะผมไม่มีการชนกระแทกเบาๆบางๆก็ไม่มีนะผมอ่ะนี่นะคือมันเป็นฝาแฝดกันเลยนะเห็นไหมเหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเลยนะผมทุกอย่างเหมือนกันนะผมอ่ะเรามาดูภายใน นี่เปิดยังไงวะอย่างนี้ดีกว่าเออ ภายในของเขาก็ออปชั่นพื้นฐานของรุ่น E นะครับมี ในส่วนของ แอร์ที่เป็น manual นะผมแต่ว่าระบบเกียร์เป็นอัตโนมัตินะฮะหน้าจอเครื่องเล่นก็จะเป็นแบบ ดิจิตอลยังไม่ใช่หน้าจอสัมผัสนะผมเป็นหน้าจอที่แสดงข้อมูลที่ว่าเพลงที่เท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนั้นนะผมไม่มีอะไรทันสมัยหรอกนะก็เป็นแบบ manual นะส่วนใหญ่เนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะเป็นเบาะผ้านะผมแล้วก็เป็น cab เปิดได้ cab เปิดได้นี่เปิดได้กว้างมากๆนะผมอ่ะเดี๋ยวตากล้องหลบให้หน่อยนะฮะ อ่ะคือเป็น cab เปิดได้แบบเก้าสิบองศาเลยอ่ะเปิดได้กว้างมาก เนี่ยดูเห็นไหม เปิดได้กว้างแบบตั้งฉากเลยนะเก้าสิบองศาเอาไว้ขึ้นลงรถเนี่ยสะดวกสบายนะผมหรือจะหยิบของวางของก็สะดวกสบายเหมือนกันเพราะว่ามันกว้างมันเปิดได้ทั้งเก้าสิบองศาเลยอ่ะดีมากๆเลยอันนี้คือ สองคันนะฮะสภาพเหมือนกันนะสภาพเหมือนกันเลยเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะผมนะก็เป็นรถ Toyota Revo ราคาเท่ากัน สี่แสนแปดหมื่น บาทรถปี สองพันสิบหก นะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน คันนู้น หนึ่งแสนสามหมื่น นะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลคันนี้ หนึ่งแสนสามพัน นะเออก็ราคาเท่ากันนะผมอ่ะถัดมา เรามาดูคันนี้นะผม รีโวสีขาวคันนี้เป็นสี่ประตูยกสูงนะผมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะนะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวท่านใดที่หารีโวเกียร์อัตโนมัติสีขาวอยู่แนะนำเลยนะผมเดี๋ยวขอดูออปชั่นก่อนนะ เป็นรุ่น E นะครับผม เป็น Revo Double Cab สองจุดสี่ อี พี Runner นะครับผมนี่ปี สองพันสิบหก นะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะผมรถจดทะเบียนในเดือนธันวาปี ห้าเก้า นะก็ สิบหกจุดสิบหก เนาะอ่ะประมาณนี้นะผมสภาพสวยนะสภาพสวยเลยคันนี้ติด Carryboy เป็น Carryboy ซีรีส์เจ็ดก็คือจะมีกระจกด้านข้างแล้วก็จะมีบานกระจกด้านหลังตรงฝาปิดนะผมอ่ะเดี๋ยวตากล้องพาไปชมหน่อยนะฮะคันนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของ Carryboy ที่ติดตั้งมาแล้วคือพร้อมใช้งานเลยนะผมคันนี้มันแคบมาทางนี้ดีกว่านะฮะ นี่ทางนี้ เห็นไหม Carryboy เขาจะดูสปอร์ตนะคือถ้าเป็น Carryboy ซีรีส์เจ็ดเนี่ยมันจะดูสปอร์ตมันจะดูสวยนะแบบนี้เลยเป็นกระจกชิ้นเดียวไม่สามารถเปิดสไลด์ได้นะฮะเปิดสไลด์ไม่ได้มันจะออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยลุยๆหน่อยนะผมอ่ะมีไฟด้านท้ายนะอยู่ด้านบนตรงนี้นะผมแล้วก็ฝาปิดเป็นกระจกนะฮะก็แล้วแต่นะผมจะไปติดตั้งแอร์หลังเพิ่มก็ได้นะผมไปติดตั้งเบาะญี่ปุ่นเพิ่มก็ได้เอาไว้เป็นฟูกในการนอนในรถอะไรอย่างนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่การใช้งานนะผมสีสันสภาพสวยสติกเกอร์เดิมๆนะไฟท้ายสวยๆนะด้านในก็เป็นเบาะผ้านะผมนี่ เป็นเบาะผ้าสภาพเดิมๆสวยๆนะ เบาะผ้านี่มันดูแลยากนะเอาตรงนะของ Revo เนี่ยเพราะว่ามันเป็นร่องๆเนาะ อ่ามันจะเป็น texture แบบหยาบๆร่องๆหน่อยนะฮะมันก็จะทำความสะอาดได้ยากนิดนึงนะผมแล้วก็ออปชันด้านหน้านี่ก็เพียงพอต่อการใช้งานเอาไปเปลี่ยนเป็นเครื่องเล่น Android อะไรก็ได้แล้วแต่นะผมว่ามันเปลี่ยนไม่ยากนะสำหรับ Toyota ปลั๊กด้านหลังมันทำมารองรับอยู่แล้วนะครับผมอ่ะนี่คือ Toyota Revo นะฮะสีขาวปี สองพันสิบหก นะครับผมราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะผมสำหรับ Revo ปี สองพันสิบหก คันนี้นะแล้วเรามาดูคันนี้นะผม Isuzu dmax นะผมคันนี้เป็น dmax vcross เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะผม vcross Cab นะเป็นสเปค Cab ปีของเขาคือปี สองพันสิบหก นะผมคันนี้ปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะฮะอ่าก็จะเป็นตัว vcross สามจุดศูนย์ Z นะผมไม่ใช่ Z p i s t i c นะออปชันอาจจะล้นๆนิดนึงนะผมแต่ได้ในส่วนของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็เป็น Smart Cab นะผมอ่ะคันนี้ปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะผมจดทะเบียนในเดือนมิถุนาปี ห้าเก้า นะผมราคา ห้าแสนสองหมื่น บาท ห้าแสนสองหมื่น บาทนะผมคันนี้ติดลั่งคาริบอยมาให้เรียบร้อยนะก็เอาไปขายต่อก็ได้นะผมไม่อยากติดก็ถอดออกนะผมความได้ไม่มีปัญหานะผมอ่ะเรามาดูสภาพรอบคันดีกว่าด้านหน้าได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะผมเป็นโคมสีดำดูสวยดูดุมากๆมีไฟตัดหมอกให้นะผมสีสันภายนอกเก็บงานเก็บรายละเอียดให้แล้วนะผมอ่านี่ฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยแล้วกันชนหน้ารอยไม่มีแล้วเอามาดูด้านข้างนะผมล้อมงล้อแม็กไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับผมสภาพสวย สภาพสวยเลยนะฮะ เอาไปแต่งเพิ่มก็ได้นะเอาไปเปลี่ยนล้อให้มันดูดุกว่านี้ก็ได้แล้วก็ด้านข้างตรงประตูเนี่ยคำว่า V-Cross ยังติดตั้งอยู่เลยนะนี่สติ๊กเกอร์ตรงนี้ห้ามหายเลยนะผม V-Cross เป็นโครเมียมแล้วผมแล้วก็ด้านหลังนี่อยากให้ตากล้องเดินไปดูนะฮะเห็นไหมเป็นคาริบอยแต่ไม่มีกระจกนะเป็นคาริบอยแบบทึบๆนะผมเป็นทึบแสงแบบนี้อ่านี่แล้วเป็นสี่คูณสี่นะผมขับเคลื่อนสี่ล้อด้านหลังเป็นฝาท้ายแบบ มีกระจกนะผมมีกระจกเนาะด้านในก็มีพื้นปูกระบะด้านในแบบนี้นะ นี่นะด้านในมันก็จะทึบๆหน่อยนะผมเพราะว่ามันไม่มีกระจกไงอาจจะอึดอัดนะผมถ้านั่งโดยสารอาจจะอึดอัดนิดนึงนะแต่ว่า โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ต้องการถอดออกได้นะผมถอดออกได้ไอ้คาริบอยตรงนี้หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้อันนี้แล้วแต่เลือกนะผมอ่ะประมาณนี้นะผมเรามาดูภายในดีกว่านะผมภายในนี่สภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะผมภายในก็เป็นเบาะผ้านะผมออปชั่นก็จะล้นๆอย่างที่บอกไปคือในรุ่น Z เนี่ย สามจุดศูนย์ Z มันจะล้นๆหน่อยมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะผมพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยธรรมดายูรีเทนเฉยๆนะไม่มีแบบ multifunction นะผมไม่มีเครื่องเล่น ดี วี ดี แอร์เป็นแบบธรรมดาเลยนะครับผมนะเน้นการใช้งานเน้นการนั่งโดยสารความสะดวกสบายไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะผมสำหรับคันนี้ ห้าแสนสองหมื่น บาทรถปี สองพันสิบหก เนาะเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะผมอ่ะถัดมา คันนี้ Toyota Revo อีกแล้วนะผมแต่ว่าเป็น Revo Minor Change นะผมกระจังด้านหน้าจะดูดุขึ้นจะดูน่าใช้ขึ้นเป็นกระจังสีดำเงานะกระจังสีดำเงาโคตรดุเลยนะผมแล้วก็เป็นช่องตะแกรงดักลมนะผมดูสวยแล้วไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะผมมีไฟ Daytime Running Light นะผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อนะเป็นรุ่นท็อปสุดนะขับเคลื่อนสี่ล้อนะผม ท่านใดที่หา Revo ขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่นี่เลยนะผมสภาพดีมากๆนะคันนี้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน กิโล จดทะเบียนในเดือนมกราปี หกสิบเอ็ด นะครับผม ราคา แปดแสนสี่หมื่น บาทนะคันนี้นะ แปดแสนสี่หมื่น บาท toyota revo สองจุดแปด G โฟร์ Wheel นะผม ขับเคลื่อนสี่ล้ออ่าเป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะผมสำหรับคันนี้นะฮะเกียร์ออโต้ด้วย สีสันรอบคันสภาพสวยนะฮะสภาพสวยไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะผมขัดสีให้หมดแล้วนะผมแล้วด้านหลังนี่เป็นผ้าใบปิดสัมภาระนะผมเป็นผ้าใบนะ จะไปติดคาริบอยเองก็ได้นะผมถอดอันนี้ออกก็ได้ หรือว่าจะใช้อันนี้ต่อก็ได้ไม่ไม่มีปัญหานะผมอ่ะสีสันโดยรอบสภาพสวยนะผมคำว่าสี่คูณสี่ diff lock ยังอยู่นะ นี่สติกเกอร์นะผมของเดิมโรงงานยังอยู่นะฮะแล้วก็ด้านท้ายมีกล้องมองหลังให้หนึ่งตัวนะครับผมอ่ะสภาพดีมากๆ สีสันฝาท้ายสวยๆ กันชนด้านท้ายสวยๆ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยกระแทกนะผมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยกระแทกกันเลยนะฮะสภาพดีมากๆเนาะอ่ะภายในคันนี้นะผมก็การตกแต่งจะเป็นเบาะหนังนะจะเป็นเบาะหนังนะผมฟังก์ชันจัดเต็มมี cruise control มีแอร์ออโต้แอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งนะเครื่องเล่น ดี วี ดี T-Connect ระบบนำทางนะผมคือมาครบหมด ออปชันนี่อย่างกับ Fortuner เลยนะออปชันนี่คือแบบดีเลยอ่ะดีเลยนะผมบอกเลยนะ ท่านใดที่อยากได้ revo ขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ใหญ่ๆ สองจุดแปด ลิตรแบบนี้นะฮะคันนี้เนี่ยแนะนำกันเลยนะฮะมีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยน่าสนใจมากๆ ราคา แปดแสนสี่หมื่น บาท รถปี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้นะนะอีกคันหนึ่งถัดมา อันนี้คือแฝดแฝดสามไอ้คันนั้นแฝดสองใช่ไหมที่เราบอกไปนะผมมันมี สาม คัน เพราะว่าตรงนู้นมันจอด สอง คัน แล้วก็ย้ายมาตรงนี้ หนึ่ง คันนะฮะแฝดสามราคาเท่ากันนะผม สี่แสนแปดหมื่น บาท ปี สองพันสิบหก นะผมเป็น Smart Cab Auto นะเป็นเกียร์ออโต้ยกสูงนะอ่ะขับข้ามมาเลยข้ามมาเลยนะฮะเรามาดูคันนี้ต่อนะผม คันนี้เป็น toyota revo นะผมเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด โฟร์ Wheel ก็คือรุ่นเดียวกับคันนู้น รุ่นเดียวกันนะผมรุ่นเดียวกัน ราคา แปดแสนสี่หมื่น บาท รถปี สองพันสิบแปด แต่คันนี้เลขไมล์ หกหมื่นหกพัน กิโลนะผม หกหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น และด้านหลังไม่ใช่ผ้าใบแล้วเป็นคาริบอย คันนี้ติดตั้งคาริบอยมานะผมไอ้คันเมื่อกี้มันเป็นผ้าใบใช่ไหมคันนี้ติดตั้งคาริบอยมาแล้วผมเป็นแบบกระจกสไลด์ กระจกสไลด์อย่างนี้สามารถเปิดรับลมได้นะผมนะก็คือสภาพสวยๆเหมือนกันนะสภาพสวยๆเหมือนกันแต่ว่าเลขไมล์น้อยกว่าแล้วก็ติดตั้งคาริบอยมาแค่นั้นเองนะผมสำหรับด้านหลังเนาะนะนี่คือ Toyota Revo Minor Change นะผมตัวท็อปสุดแล้วท็อปสุดในห่วงโซ่ของเขาแล้วนะผมถ้าไม่ได้รวม Rocco ไม่ได้รวม ที อาร์ ดี นะนะเนี่ยคือท็อปนะผม สองจุดแปด G โฟร์ Wheel นะผมอ่ะเรามาดูคันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเพราะว่ายังมีอีกเยอะ แต่ว่าวันนี้เรามาเดินดูโซนนี้นะผมรถมันสุดแค่นี้นะ คันนี้นะผม Isuzu dmax vcross Max คันนี้นะผมคันนี้เนี่ยดุมาตั้งแต่โรงงานเลยนะ ดูการตกแต่งของเขานะ คือหล่อมาตั้งแต่เกิดอ่ะเออนะผมคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ประตูเกียร์อัตโนมัตินะผม ปีของเขาเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนจำไม่ได้นะฮะปี สองพันสิบแปด นะครับผมนี่คันนี้ ปี สองพันสิบแปด นะผมเลขไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะผมจดทะเบียนในเดือนสิงหาปี หกสิบเอ็ด นะผมราคาณตอนนี้อยู่ที่ สี่แสน เจ็ด เจ็ดแสน ไม่ใช่ สี่แสน เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะผมอ่า เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะสำหรับ isuzu dmax vcross Max คันนี้นะผมนี่ดูดุมากนะผมนี่การตกแต่งก็จะแตกต่างจาก V-Cross ปกตินะผมด้านหน้าก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะกาดการตกแต่งให้มันดูดุขึ้นกระจังหน้าสีเทาคือทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นสีเทาดำหมดนะผมนี่อย่างคิ้วไฟหน้าเงี้ยเป็นสีเทาดำนะอ่าไฟหน้าสีดำโปรเจคเตอร์นะผมกรอบไฟตัดหมอกก็สีเทานะผมคิ้วซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อเองก็เป็นสีเทาดำเหมือนกันนะผมแล้วก็โลโก้คำว่า V-Cross ตรงประตูนะก็เป็นสีเทานะผมมันดูดุมากๆนะฮะท่านใดที่อยากได้กระบะดุๆแบบนี้นะ V-Cross Max นี่ตอบโจทย์มากด้านบนหลังคามีราวหลังคาให้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมด้วยนะผมนี่มีราวหลังคาให้เป็นหลังคาสแตนเลสนะนี่เป็นสแตนเลสแข็งแรงทนทานนะผมแล้วก็ติดตั้งคาริบอยมานะผมเป็นคาริบอยแบบกระจกนะปลอดโปร่งโล่งสบายนะผมสามารถนั่งเดินทางโดยสารได้ขนของก็ได้นะผมไม่เปียกนะผมอุปกรณ์เนี่ยถ้าคุณจะขนอะไรนะปลอดภัยแน่นอนถ้าอยู่ในนี้นะผมเพราะน้ำไม่รั่วซึมเนาะมีคำว่า สี่คูณสี่ อยู่ที่ด้านข้างของตัวรถนะฮะอ่าล้อแม็ก ล้อแม็กนี่คือจุดขายเลย เป็นล้อแม็กสี two-tone นะผมเฉพาะรุ่น V-Cross Max เท่านั้นนะฮะสภาพดีมากๆอ่ะแล้วมาดูภายในนะ ภายในนะผมเป็นเบาะหนัง นะเป็นเบาะหนังสีแบบ น้ำตาลแดงๆน้ำตาลแบบเข้มๆหน่อยนะแล้วก็ด้านในนี่แบบเป็นโทนสีดำเข้มๆอ่ะมันดูสวยนะ มันดูสวยมากนะผมเสาหลังคาเป็นสีดำหมดนะฮะทั้งเสาทั้งหลังคาเป็นสีดำเลยนะผมด้านหน้านี้ออปชั่นก็จัดหนักจัดเต็มมีเครื่องเล่น ดี วี ดี มีระบบนำทาง iGenius นะผมมี Cruise Control มี Multi Function มี Air Auto คือให้มาครบเยอะมากนะผมเยอะมากๆคือเป็นรถที่น่าใช้สุดๆไปเลยนะผมสำหรับเจ้า dmax vcross คันนี้นะสนใจทักมาได้นะผมโปรโมชั่นยังอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือคันนู้นขับฟรีเก้าสิบวันเหมือนกันนะผมจนถึงสามสิบกันยายนนี้นะฮะคันนี้เนี่ยปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะผมราคา เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทสนใจทักมาได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะผมที่พามาชมกันยังมีรถกระบะให้คุณเลือกอีกเยอะนะผมจะมีด้านหน้ามีด้านหลังอีกมีกว่าร้อยคันเลยนะผมหรือว่าจะเป็นรถ พี พี วี นะผมอย่าง Toyota Fortuner Everest Pajero Sport มีให้เลือกเพียบรถเก๋งรถกระบะมีให้หมดนะผมสนใจก็โทรมาได้นะผมเบอร์ขึ้นให้ด้านล่างตลอดทั้งคลิปนะผมติดต่อมาได้เลยทั้งสามเบอร์นะผมหรือว่าจะแอดไลน์คุยกันก็ได้นะสำหรับวันนี้นะผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ